นี่คือการส่ายข้าวครับ เกิดใหม่วัยรุ่นอาจสิบ่รู้จักว่าส่ายข้าวเขาเฮ็ดกันแบบใด มันต้องมีภาชนะมารองก็คือกระด้ง อันนี้เราใช้กระด้งในการส่ายข้าวเพื่อกระจายความร้อนบ่ให้ข้าวติดกันเป็นก้อน
อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะอันใหญ่ๆนี่ อันใหญ่ๆนี่เอิ้นว่าหยัง
ก่อนเอาใส่ติ๊บข้าวนะครับ
กะติ
แม่น
กะติส่ายข้าว
จ้ะ
ดง
ไม้กระด้าม
ไม้ใส่เข่าวะ ไม่ใส่ข้าว
ยัดถุงข้าวจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า
บ่ต้องฟ้าวเดะมันสิเหี่ย <laughs> ว่า โอเคครับ
อ่า